สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องเก็บก่อน เก็บบางส่วนเอาไปกินแล้วก็ทำปุ๋ยหมัก ชมพู่ เนี่ย เราห่วงว่าเดี๋ยว หนอนจะมาแย่งไง เราต้องเก็บไว้ก่อน มาเก็บบนหลังคาเนี่ยนะจ๊ะร่วงหมดแล้วเปล่า ไอ้พวกร่วงๆเราก็จะเก็บไปทำปุ๋ยหมักให้หมด ไม่ให้เหลือ นู่น นี่ นู่น เต็มต้น นู่น คือเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม มีคนเคยบอกให้ห่อ ห่อยังไงจ๊ะ <laughs> ฮะ ให้ปีนห่อเนี่ย โอ้ย ต้องปีนมาแล้วเนี่ย เห็นปะ เราปีนมา ปีนบันได ต้องเก็บ ไม่เก็บก็ไม่ได้ อุ้ย ไม่ทันหนอน บางส่วนกินได้อยู่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ปีนบันไดค่ะ เอ้ามัวอีกแล้ว นี่เดี๋ยวก็ขยับบันไดก่อน ขยับบันไดแป๊บ เอาแค่พอสุดเอื้อม เอาแค่พอสุดเอื้อม เนี่ยเก็บหมด เก็บให้หมด เราจะไปทำปุ๋ย มันเยอะอู้นู่นนู่น เดี๋ยวมันจะร่วง เห็นไหม ตรึม เอ้าทำไมไม่ กลับที่เดิม เก็บก่อน เอาร่วงไปแล้ว เอาโน้มกิ่งมาสิ เอา ใบบัง ซูมสิจ๊ะ เก็บให้ได้สองตะกร้าก่อน เยอะแยะแต่แปะเป็นลม ได้ทำปุ๋ยหมัก ไอหัวแดงๆเอาไปกิน มีหลายคนเอาไปตำชมพู่ ไว้ล่วงล่วง เด็ดเป็นพวงพวง เด็ดเป็นพวงนี่แหละ อัดคลิปสั้นไปบ้างแล้ว โอ้ย ทุลักทุเรนะ มันจะมืดๆหน่อย พยายามจะเก็บให้เยอะๆนี่ สุดเอื้อมอุ้ยหันหลังก่อนหันหลังอ๋ออยู่บนหัวเรานี่เอง อุ้ย ตรึม เดี๋ยว เราไม่ถนัด เยอะ วิ่หล่น เก็บให้หมด เพียบ เต็มต้นเลยตอนนี้ ทำไมโทรศัพท์ไม่ซูม เนี่ย เดี๋ยวจะทยอยเก็บ โอ้ยทำไมหัวที่หัวตาม โอเค เดี๋ยวค่อยทยอยเก็บอีก เยอะแยะตะแปะเป็นลม ได้ทำปุ๋ยหมักนะ เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปสั้นอยู่ เหนื่อยดี ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราได้นะจ๊ะทุกๆคน ไปแล้วพามาเก็บชมพู่เฉย